LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินชโย พิกัด 134 ปอนด์ มวยซ้ายเข่าโหด ชูธงเกียรติฉัตรชัย จากกำแพงเพชร มวยศอกคมแดนดอกบัว วิทยายุทธวินอุบล จากอุบลราชธานี มวยสแกนดิเนเวียกำปั้นหนักเดวิน ราเดียนู จากสวีเดน มวยสายลุยดุดัน วาลีปูเรีย จากอิหร่าน คู่เอกมวยไทยลุมพินี พิกัด 160 ปอนด์ มวยเข่าขวาแดนใต้ ขุนศึกเกียรติเจริญชัย จากสตูล พบกับเปอร์เซียขวาหนักแรง มาฮานโฟตูฮี จากอิหร่าน พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่อง 8 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป เงินชโย ประกัน เงินด่วน ครบจบที่เงินชโย